เอาจริงๆที่แนะนำนะคุณเนี่ยเปิดไลน์ที่คุยกับคุณรักใช่ปะแล้วก็ให้เขาเทียบดูเลยรูปแต่ละรูปที่เกิดขึ้นหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าตรงอ่ะอยู่ดูเลยนะ
อ๋อที่รักเรียงไว้ให้ใช่ป่ะ
แล้วดูลองตัดสินใจดูใช่ใช่
ถ้าคุณยินจะแนะนำคอนเทนต์ในช่องรักอะหนึ่งคอนเทนต์อะไรก็ได้อะให้กับคนเป็นสิวส่วนตัวคุณยินอยากจะแนะนำเป็นคอนเทนต์ไหนไหมคะ
ถ้ายินแนะนำอ่ะยินก็จะยกตัวอย่างว่าเราอ่ะศึกษามาจากช่องทางไหนก็คือเราศึกษามาจาก Facebook เราไปไล่ดูเอาให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเชื่อใจก็คือใน Facebook อ่ะของคุณรักอ่ะมีทุกอย่าง
อืม
ย้อนไปดูตั้งแต่ EP แรกๆเลยก็ได้จะพิมพ์ข้อความหรือจะเป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรอ่ะใน Facebook บอกหมดไปศึกษาดูถ้าเกิดยังไม่มั่นใจหรือยังอยากจะสอบถามต่อ
อืม อืม
ก็ไปประเมินกับแอดมินได้เลยเพราะว่าอย่างน้อยแอดมินอ่ะเขาประเมินเบื้องต้นให้อยู่แล้วว่าเราควรจะรักษาใน way ไหนคนแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
เขาอาจจะคิดนานกว่าเราหรือเขาอาจต้องการความเชื่อมั่นหรือเชื่อใจอย่างน้อยเขาเชื่อมั่นได้แล้วไงเพราะเราอ่ะเป็นคนแนะนำเพราะเราเป็นเราก็สามารถเปิดให้เขาดูได้ว่าเนี่ยสภาพฉันเมื่อตอนนั้นกับสภาพฉันตอนนี้แล้วฉันหายเพราะอะไรฉันใช้จริงก่อนที่จะให้ไปดูในเพจก็ให้ดูหน้าตัวเองก่อนว่าเนี่ยหน้าตัวเองที่คุยกับคุณรักอ่ะมีอะไรบ้างเอาจริงๆที่แนะนำนะคุณเนี่ยเปิดไลน์ที่คุยกับคุณรักใช่ปะแล้วก็ให้เขาเทียบดูเลยรูปแต่ละรูปที่เกิดขึ้นหน้าซ้ายหน้าขวาหน้าตรงอ่ะอยู่ดูเลยนะ
อืม โห อ๋อที่รักเรียงไว้ให้ใช่ป่ะอืมอืมอืม
แล้วดูลองตัดสินใจดูใช่ใช่ แล้วอยู่ตัดสินใจดูละกันว่าเราผ่านจุดนี้มาแล้วอ่ะในระยะเวลาเท่านี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาเชื่อใจเราเขาก็จะไปลอง
อืมแนะนำแบบคนใช้จริงคนซื้อ
ก็ใช้จริงก็ใช้จริงๆอ่ะจะแบบแนะนำยังไงดีก็ใช้จริงๆ